จังหวัดเชียงรายโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย ได้ร่วมกับกลุ่มภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการต่อเนื่องให้มีคุณภาพ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างยั่งยืน อีกทั้งสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายที่มีอัตลักษณ์หรือที่โดดเด่นที่มีความหลากหลายทั้งในด้านกิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถที่จะรับรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวทุกประเภทได้ และสามารถเดินทางมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายได้ตลอดทั้งปี อาทิทางด้านวัฒนธรรมประเพณี ด้านเชิงนิเวศ ด้านเชิงสุขภาพ และประวัติศาสตร์ รวมทั้งการเป็นการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวและกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน
จังหวัดเชียงรายเรานะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเรามีของดีไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นนะครับ เราก็ต้องมาส่งเสริมนะครับ ช่วยกัน ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็เป็นในการที่จะส่งเสริมให้ในการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายเราได้ตลอดทั้งปีนะครับ ก็ให้ดึงความโดดเด่น ดึงความสวยงามของจังหวัดเชียงรายนะครับ ออกมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวท่านได้รับทราบ แล้วก็มีการสื่อสาร รวมทั้งท่านผู้ประกอบการนะครับทำอย่างไรที่ทำให้นักท่องเที่ยวท่านมาแล้วท่านอยากมาอีกนะครับจังหวัดเชียงรายเรามาแล้วก็อยากมาอีกนะครับ หลายๆท่านติดใจนะครับ ในความเอื้ออาทรความมีน้ำใจไมตรีของจังหวัดเชียงราย และความสวยงามประทับใจในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ด้านการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมประเพณีด้านเชิงนิเวศด้านสุขภาพและประวัติศาสตร์นะครับก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเราได้มานะครับท่องเที่ยวเราทั้งปีนะครับ ก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ
น้ำค้างแข็งแล้วด้วย
ครับ
อืมสวยงาม
อย่างเช่นในเมืองเชียงใหม่เองเมื่อช่วงเช้านี้ประมาณ 12 องศาเองนะ
อ๋อค่ะ
ก็เกือบจะเลขตัวเดียวแล้วเหมือนกัน
เกือบจะเลขตัวเดียวแล้วเหมือนกัน
ครับก็ต้องเป็นดูแลเรื่องของสุขภาพกันด้วยแต่ใครที่ชื่นชอบเรื่องของการท่องเที่ยวจากที่ข่าวภาคเหนือของเราส่วนใหญ่จะมีภาพบนดอย
ถูกต้องค่ะ อืม
อย่างเช่นดอยอินทนนท์เนี่ย
ค่ะ
เห็นกันบ่อยละมีเหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งเกิดให้เห็นเป็นระยะระยะมี 10 กว่าครั้งแล้วนะเกือบจะ20
บ่อยละ ค่ะ อืม
ครั้งละ
ใช่ค่ะ
ส่วนที่อีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปดูก็คือที่อำเภอฝางหรือว่าดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวใน
ค่ะอืม อืมค่ะ
พื้นที่หรือแม้แต่นอกพื้นที่เนี่ยก็อยากจะไปสัมผัสสักครั้งนะครับในช่วงฤดูหนาว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ผิดหวังเช่นกันใครที่ขึ้นไปช่วงนี้ได้สัมผัสกับเหมยขาบหรือว่า
อืม
ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง
น้ำค้างแข็งอืมค่ะ
ขาวโพลนเต็มดอยครับเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งขาวโพลนในพื้นที่ทั่วบริเวณสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนเป็นอย่างยิ่งครับ โดยที่เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับเกิดเหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งขาวโพลนไปทั่วบริเวณภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่ช่วงนี้ได้รับอิทธิพลมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยซึ่งก็ได้ทำให้อุณหภูมิในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องโดยที่บริเวณดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วัดอุณหภูมิได้3องศาเซลเซียสจนเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบขาวโพลนเกาะตัวหนาบนยอดหญ้าไปทั่วบริเวณภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอย่างที่เห็นอยู่ในภาพขณะนี้ครับ
นอกจากนี้ค่ะยังได้เกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะตัวเป็นแผ่นบางๆบนรถยนต์ของนักท่องเที่ยวที่จอดเอาไว้ขณะเข้าพักแรมทั้งบนกระจกและหลังคารถยนต์สร้างความตื่นตาตื่นใจและความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปชมความงดงามของดอยอ่างขางเป็นอย่างมากค่ะโอ้โห
ที่เรื่องที่หลายคนเป็นกังวลก็คือเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM
ใช่ค่ะ
2.5 ที่ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็มีหลายพื้นที่นะครับมีบางจุดเนี่ยมีค่าอากาศที่เกินมาตรฐานบ้างแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่พีคหรือว่ามีไฟป่ามากนักนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็หลายฝ่ายเป็นกังวลแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีในการที่จะลดเรื่องของฝุ่นละอองในปีนี้ให้ได้มากที่สุดหนึ่งในวิธีนั้นก็คือเรื่องของการทำแนวกันไฟครับโดยที่ทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายได้มีการร่วมกันทำกิจกรรมทำแนวกันไฟที่พระตำหนักดอยตุงสวนแม่ฟ้าหลวงเพื่อเป็นการป้องกันไฟป่าในพื้นที่ พันเอกภัคพงษ์เยสันเทียหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าวกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหน่วยควบคุมไฟป่ามณฑลทหารบกที่37กองพันทหารราบที่17 พัน3ในพระองค์กองร้อยทหารม้าที่2และสถานีตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงรวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกิจกรรมทำแนวกันไฟที่บริเวณรอบพระตำหนักดอยตุงและสวนแม่ฟ้าหลวงเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าในห้วงฤดูแล้ง
กิจกรรมดังกล่าวค่ะจัดขึ้นภายใต้การนำของพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโนเจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายโดยมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่และจิตอาสาจากหลายภาคส่วนเพื่อร่วมกันสร้างแนวกันไฟบริเวณบ้านป่ากล้วยตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ทั้งนี้การทำแนวกันไฟเป็นวิธีการสำคัญในการป้องกันการลุกลามของไฟป่าโดยการทำลายเชื้อเพลิงธรรมชาติเช่นหญ้าแห้งใบไม้และกิ่งไม้ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า ซึ่งการร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชนและพื้นที่ป่าไม้ พร้อมทั้งเป็นการแสดงถึงความห่วงใยต่อสภาพอากาศ และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอีกด้วยครับ จังหวัดลำพูนนะครับ โดยที่พุทธศาสนิกชนชาวลำพูนได้ร่วมสืบฮีตสานฮอยประเพณีล้านนา ตานหลวงหิงไฟพระเจ้าและตานข้าวใหม่ ปูจาพระธาตุเจ้าหริภุญชัย ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูน นายชาตรีทินนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนำพุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำพูน ร่วมสืบสานประเพณีโบราณของชาวล้านนา วันสี่เป็ง ตานหลัวหิงไฟพระเจ้า และตานข้าวใหม่ ปูจาพระธาตุเจ้าหริภุญชัย โดยมีการร่วมทำบุญตักบาตรภายในวิหารหลวงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารในวันพระด้วย
ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้า หรือประเพณีตานฟืน เป็นหนึ่งในประเพณี 12 เดือนของล้านนา จัดขึ้นในเดือน 4 ภาคเหนือหรือเดือนยี่ภาคกลาง ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 โดยชาวล้านนาคำว่าหลัวหมายถึงฟืน คำว่าหิงไฟหมายถึงผิงไฟ คำว่าพระเจ้าหมายถึงพระพุทธเจ้ารวมถึงพระพุทธรูป
การตานหลัวหิงไฟพระเจ้าเกิดจากความเชื่อว่าในฤดูหนาว พระพุทธรูปก็หนาวเหมือนคน จึงนำหลัวมาจุดไฟให้ผิงเพื่อคลายหนาว โดยหลังจากประเคนขันนำทานและหลัวหน้าองค์พระประธาน หรือประเคนประธานสงฆ์จากนั้นประมาณใกล้รุ่ง พระสงฆ์จะเป็นผู้จุดกองหลัวและตีฆ้องกองบูชา เป่าประกาศให้ชาวบ้านร่วมอนุโมทนาและเตรียมตัวมาทำบุญที่วัด
ส่วนประเพณีตานหรือทานข้าวใหม่ การตานข้าวใหม่เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ชาวบ้านจะนำข้าวใหม่ที่เก็บเกี่ยวแล้ว เก็บไว้บนยุ้งฉางที่บ้านมานึ่งให้สุก เพื่อนำมาตักบาตรทานขันข้าว อุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับ และถือเป็นการขอขมาพระแม่โพสพก่อนจะนำมารับประทาน การทานข้าวใหม่ในแต่ละบ้านหรือแต่ละท้องถิ่นจะมีวิธีการนำข้าวมาถวายแตกต่างกันออกไป เช่น ถวายเป็นข้าวนึ่งสุกบ้าง เป็นข้าวจี่บ้าง หรือข้าวหลามเป็นต้น